วันนี้เป็นวันที่ 6 กันยายน 2563 ครับ ตรงนี้เป็นหน้าโชว์รูมนิสสันอำเภอท่ายางครับจำนวนรถ ขาขึ้นกรุงเทพมหานครค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ตรงนี้เป็นถนนเพชรเกษมนะครับ หากใครสัญจรมาเส้นทางนี้นะครับก็ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงบ่าย 3 โมงครับ ของวันอาทิตย์ ที่ 6 กันยายน 2563 ครับ เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ครับ ตรงนี้ครับเป็นหน้าโชว์รูมนิสสันนะครับ ข้างหน้าจะเป็นปั๊มปตท.